สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ผมแพทย์หญิงศุภานัน ชลธาร หรือเรียกง่ายๆว่า หมอนัน วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องที่ผมเก็บงำมานานกว่า 15 ปี ตั้งแต่ผมเริ่มงานในแผนระบบทางเดินปัสสาวะ และสุขภาพชีวิตคู่ของผู้ชาย เรื่องที่จะเล่าวันนี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ขอให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ตั้งใจฟังจนจบนะคะ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะแชร์ให้ฟัง อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริง ๆ ถ้าผมบอกว่ามีเครื่องเทศชนิดหนึ่ง เล็กกว่าเล็บนิ้วมือของคุณ แต่มันสามารถปลุกร่างกายของคุณให้กลับมามีชีวิตชีวาได้ ภายในเพียง 60 วินาที คุณจะเชื่อไหม ผมรู้ว่าฟังแล้วเหมือนโฆษณาขายของมหัศจรรย์ แต่นี่คือสิ่งที่ผมได้เห็นด้วยตาตัวเองมานับไม่ถ้วนในคลินิก เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมเพิ่งจบเรียนและมาทำงานที่โรงพยาบาล ผมเจอผู้ชายหลายร้อยคนที่เดินเข้ามาหาผม ด้วยสีหน้าหม่นหมอง ท่าทางไม่มั่นใจ บางคนบอกว่านอนไม่หลับ บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไป เขาเหล่านั้นมักจะอายุ 50 ขึ้นไป บางคนอายุ 60 ถึง 70 ปีแล้ว พวกเขาส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดตรงๆว่าปัญหาคืออะไร แต่ผมเข้าใจเลยค่ะ ปัญหาสุขภาพชีวิตคู่ของผู้ชายวัยนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ มันกระทบถึงความมั่นใจ ความสัมพันธ์ในครอบครัว และคุณภาพชีวิตโดยรวม ผมเคยเจอคุณลุงคนหนึ่ง เดินเข้ามาในคลินิก แล้วร้องไห้เลย เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง ภรรยาเริ่มห่างเหิน ตัวเองก็รู้สึกไร้ค่า ตอนแรกผมประจ่ายยาตามมาตรฐานของการแพทย์แผนปัจจุบัน ยาสีฟ้า ยาเหลือง พวกนี้มันใช้ได้ผลจริงๆนะคะ แต่มันมีข้อจำกัด ราคาแพง ต้องกินทุกครั้ง มีผลข้างเคียง และที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้แก้ที่ต้นตอปัญหาจริงๆ แล้ววันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปประชุมวิชาการที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างพักเบรก ผมได้คุยกับหมออาวุโสท่านหนึ่งที่ทำงานมานานกว่า 40 ปี ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนยังไม่มียาสีฟ้าพวกนี้ แต่ผู้ชายยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ท่านบอกว่าบรรพบุรุษของเรามีภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ใช้สมุนไพรในครัว บ้านธรรมดาดาแต่ได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านเอกสารเก่าๆมาให้ผมอ่าน ในนั้นเขียนถึงการใช้ กานพลู หรือที่เรามักจะเรียกว่า ดอกกานพลู ผมรู้จักเครื่องเทศนี้นะคะ ใช้ในแกงหลายอย่าง มีกลิ่นหอม แต่ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีสรรพคุณทางการแพทย์ระดับนี้ ผมเริ่มศึกษาค้นคว้าจริงจัง อ่านงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศ กานพลูมีสาระสำคัญชื่อว่ายูจีนอล คำนี้อาจฟังดูยาก แต่จำง่ายๆว่ามันคือสารมหัศจรรย์ที่ทำให้เส้นเลือดขยายตัว เลือดไหลเวียนดีขึ้น และที่สำคัญมันช่วยเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์ในร่างกาย ไนตริกออกไซด์นี่สำคัญมากนะคะ ทุกคนที่ฟังอยู่ต้องจำไว้ มันเหมือนกุญแจที่ไปปลดล็อกประตูเส้นเลือดทำให้เลือดไหลเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญของผู้ชาย เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ 50 ปี ร่างกายเริ่มผลิตไนตริกออกไซด์น้อยลง เส้นเลือดเริ่มแข็งตัว การไหลเวียนของเลือดช้าลง บวกกับความเครียดจากการทำงาน อาหารที่ไม่ค่อยดี การนอนไม่พอ สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า หรือมีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูง มันยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก แต่เรื่องดีก็คือ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่ถาวร ผมเน้นนะคะ ไม่ใช่ถาวร มันสามารถกลับมาได้ ถ้าเราช่วยเหลือร่างกายให้ถูกวิธี ผมเริ่มทดลองแนะนำวิธีใช้กานพลูให้กับผู้ป่วยบางคน ที่ไม่อยากกินยา หรือกินยาแล้ว มีผลข้างเคียง ผลที่ได้ทำให้ผมประหลาดใจมาก คุณลุงคนหนึ่งอายุ 58 ปี เขาลองทำตามวิธีที่ผมบอก ภายใน 2 ถึง 3 สัปดาห์ เขากลับมาพบผมด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม บอกว่าตอนนี้เขารู้สึกเหมือนตอนอายุ 30 กว่าๆ อีกคนหนึ่งอายุ 65 ปี ทำงานเป็นข้าราชการ เขาเคยบอกว่าเขาสิ้นหวังแล้ว คิดว่าอายุขนาดนี้คงไม่มีทางกลับมาอีกแล้ว แต่หลังจากใช้วิธีนี้ประมาณ 1 เดือน เขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป ความมั่นใจกลับมา ความสัมพันธ์กับภรรยาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้ววิธีใช้กานพลูที่ผมแนะนำเป็นยังไงล่ะคะ ผมจะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดตอนนี้เลย ขอให้ทุกคนจดไว้นะ วิธีที่ง่ายที่สุด และได้ผลดีที่สุดคือ การเคี้ยวกานพลูสด ตอนเย็นก่อนนอนประมาณ 30-60 นาที ให้เอากานพลู 2-3 ดอกใส่ในปาก แล้วเคี้ยวช้าๆ อย่าเคี้ยวเร็ว ให้น้ำลายผสมกับน้ำมันหอมระเหยจากกานพลู เคี้ยวไปประมาณ 5-10 นาที แล้วกลืนไป บางคนถามว่าทำไมต้องเคี้ยว ทำไมไม่กลืนเลย เพราะการเคี้ยวจะทำให้สารสำคัญออกมาดีที่สุด และการดูดซึมผ่านเยื่อบุในปากจะเร็วกว่า ภายใน 30-60 วินาที สารเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือด เริ่มทำงานทันที หลายคนบอกว่ารู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ไปทั่วร่างกาย รู้สึกเหมือนเลือดเริ่มไหลเวียนดีขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้น มันไม่ใช่ผลชั่วคราวนะคะ ถ้าทำสม่ำเสมอ ทุกวัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง ภายใน 2-4 สัปดาห์ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ตอนนี้เราลองมาเข้าใจกันว่าทำไมกานพลูถึงได้ผลดีขนาดนี้ เวลาผู้ชายมีปัญหาเรื่องนี้ มันไม่ได้เกิดจากอวัยวะหนึ่งอวัยวะใดเสียหาย มันเกิดจากระบบหมุนเวียนเลือดที่ทำงานได้ไม่เต็มที่ ลองนึกภาพนะคะ อวัยวะเพศของผู้ชายมันเหมือนตึกสูง ถ้าอยากให้ตึกสูงสักกี่ชั้น ต้องมีลิฟต์ขนคนขึ้นไปเยอะๆ ลิฟต์ตรงนี้คือเลือด ถ้าลิฟต์ทำงานได้ดี ขนคนขึ้นไปได้เต็มที่ ตึกก็จะสูงสง่า แต่ถ้าลิฟต์ทำงานช้า ขนคนไม่ไหว ตึกก็จะไม่สูง เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะนี้มันเล็กมาก ถ้ามีการอุดตัน แข็งตัว หรือหดเกร็ง มันจะส่งผลได้ทันที กานพลูช่วยทำให้เส้นเลือดขยายตัว เลือดไหลผ่านได้ง่ายขึ้น และยังช่วยทำความสะอาดเส้นเลือด ขจัดคราบที่อุดตันด้วย นอกจากนี้กานพลูยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งมาก มันช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย ชะลอความเสื่อม ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้น อีกหนึ่งสารสำคัญในกานพลูคือ แมงกานีส สังกะสี และวิตามินเค สารเหล่านี้ช่วยเพิ่มการผลิตฮอร์โมนเพศชาย ทำให้มีแรงปรารถนามากขึ้น ผมเคยมีผู้ป่วยอายุ 62 ปี เขามีเบาหวานมา 10 กว่าปี หนึ่งในผลข้างเคียงของเบาหวาน ก็คือมันทำร้ายเส้นเลือด ทำให้เส้นประสาทเสื่อม เขาพยายามกินยาหลายชนิด แต่ได้ผลไม่ค่อยดี และยังมีผลข้างเคียงอีก ผมแนะนำให้เขาลองใช้กานพลู แต่เนื่องจากเขามีเบาหวาน ผมให้เขาทานควบคู่ไปกับการควบคุมน้ำตาลให้ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และกินอาหารที่มีประโยชน์ หลังจากผ่านไป 6 สัปดาห์ เขากลับมาตรวจ และบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นมาก น้ำตาลก็ควบคุมได้ดี และสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นตาม มีอีกหลายคนถามผมว่า แค่กินกานพลูพอแล้วหรือยัง ผมขอบอกตรงๆเลยนะคะว่า กานพลูมันเป็นเครื่องมือที่ดีมาก แต่มันไม่ใช่เวทมนต์ ถ้าคุณกินกานพลูแล้วยังสูบบุหรี่ทุกวัน ดื่มเหล้าทุกคืน นอนดึก กินอาหารขยะ ไม่ออกกำลังกาย มันก็จะได้ผลไม่เต็มที่ สิ่งที่ผมแนะนำคือ ให้ใช้กานพลูเป็นจุดเริ่มต้น แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไปด้วย ลดบุหรี่ ลดเหล้านอนให้พอ อย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมง ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละ 30 นาที กินผักผลไม้ให้มาก ลดอาหารทอด อาหารมัน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ จิตใจ ความเครียด เป็นตัวฆ่าสุขภาพชีวิต คู่มากที่สุดเลยค่ะ เวลาเครียด ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ฮอร์โมนนี้จะไปยับยั้งการผลิตฮอร์โมนเพศชายทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี พยายามหาวิธีจัดการความเครียด บางคนใช้การออกกำลังกาย บางคนทำสมาธิ บางคนไปเที่ยว หาสิ่งที่ทำให้ใจสบาย หัวเราะบ้าง สนุกบ้าง อย่าเอาแต่คิดเรื่องงาน เรื่องเงิน จนตัวเองเครียดไปหมด ผมอยากเน้นย้ำอีกครั้งว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนตัว ไม่ใช่ว่าคุณไม่เป็นผู้ชาย มันเป็นเรื่องทางการแพทย์ที่แก้ไขได้ อย่าไปโทษตัวเอง อย่าปิดบัง อย่ากลัวที่จะปรึกษาหมอ ผมเคยเจอคุณลุงหลายคนที่ปล่อยปัญหาไว้จนกลายเป็นภาวะซึมเศร้า ความสัมพันธ์กับภรรยาก็แย่ลง บางคู่เกือบหย่ากัน เพราะเรื่องนี้มันเศร้ามากค่ะ เพราะมันแก้ได้ ถ้ารู้วิธีและยอมเปิดใจรับความช่วยเหลือ นอกจากเคี้ยวกานพลูแล้ว ยังมีวิธีอื่นอีกคะ บางคนทำน้ำต้มกานพลูดื่ม เอากานพลู 5 ถึง 7 ดอกต้ม กับน้ำ2 แก้วต้มจนเหลือครึ่งหนึ่ง กองแล้วดื่มก่อนนอน แต่วิธีนี้อาจจะได้สารไม่เต็มที่เท่าการเคี้ยว อีกวิธีหนึ่งคือใช้น้ำมันหอมระเหยจากกานพลู แต่ต้องระวังนะคะ ต้องเจือจางก่อน ห้ามใช้น้ำมันแท้โดยตรง เพราะมันเข้มข้นมาก อาจระคายเคืองผิวหนังได้ ถ้าจะใช้ก็ต้องเจือจางด้วยน้ำมันพืชอื่นในอัตราส่วน 1 10 แล้วทาบริเวณหน้าท้องหรือฝ่าเท้า แต่ผมแนะนำวิธีเคี้ยวมากกว่าค่ะ เพราะปลอดภัยและได้ผลดี มีคนถามว่ากานพลูมีผลข้างเคียงไหม โดยทั่วไปถ้าใช้ปริมาณพอเหมาะ 2-3 ดอกต่อวัน มันปลอดภัยมากค่ะ แต่ถ้าคุณกินมากเกินไป อาจจะมีอาการแสบท้อง คลื่นไส้ได้ และถ้าคุณแพ้กานพลู หรือมีโรคตับ ต้องระวังนะคะ สำหรับคนที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน ต้องปรึกษาหมอก่อนนะคะ เพราะกานพลูมีสารที่อาจไปเสริมฤทธิ์ยาทำให้เลือดออกง่ายได้ แล้วผลจะเห็นเมื่อไหร่ คนละคนค่ะ บางคนรู้สึกได้ทันทีในครั้งแรก บางคนใช้เวลา 1-2 สัปดาห์ บางคนอาจต้อง 4-6 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกาย อายุ โรคประจำตัว และการดูแลตัวเองโดยรวม สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ทำทุกวัน หรืออย่างน้อยเกือบทุกวัน อย่าทำแค่ครั้งสองครั้ง แล้วคาดหวังผลมหัศจรรย์ ร่างกายต้องการเวลาในการซ่อมแซม ฟื้นฟู ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพชีวิตคู่ ไม่ใช่แค่เรื่องความสุขทางกาย แต่มันเชื่อมโยงกับความมั่นใจ ความสัมพันธ์ และคุณภาพชีวิตโดยรวม ผู้ชายที่มีสุขภาพดีในเรื่องนี้ มักจะมีความมั่นใจ มีพลัง มีชีวิตชีวาในทุกด้าน ผมเจอผู้ป่วยคนหนึ่งอายุ 68 ปี เขาบอกว่าหลังจากที่ปัญหาของเขาดีขึ้น ชีวิตเขาเปลี่ยนไปทั้งชีวิต เขาเริ่มออกกำลังกาย เริ่มเข้าสังคม เริ่มหัวเราะมากขึ้น ทำงานก็กระตือรือร้น ความสัมพันธ์กับภรรยาที่เคยห่างเหินกลายเป็นใกล้ชิด นี่คือเหตุผลที่ผมทำงานนี้ค่ะ ไม่ใช่เพราะเงิน ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง แต่เพราะผมเห็นชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป เห็นพวกเขายิ้ม เห็นพวกเขามีความสุข ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ลองทำดู อย่าลังเล อย่าอาย ซื้อกานพลูมาสักถุงเล็กๆ ราคาไม่แพง หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเทศ ซูเปอร์มาร์เก็ต วันนี้ก่อนนอนลองทานดู ทำต่อเนื่อง จดบันทึกผลที่เกิดขึ้น เขียนไว้ว่า วันแรกรู้สึกยังไง สัปดาห์แรกเปลี่ยนไปยังไง เดือนแรกต่างจากเดิมอย่างไร บางทีคุณอาจแปลกใจเองเลย ว่าร่างกายคุณเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน และอย่าลืมนะคะ นอกจากกานพลูแล้ว ต้องดูแลตัวเองแบบองค์รวม กินดี นอนดี ออกกำลังกาย ลดเครียด อย่าสูบบุหรี่ ดื่มเหล้าอย่างพอประมาณ ถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องควบคุมให้ดี ถ้าทำครบทุกอย่างนี้ ผมมั่นใจว่าภายใน 1-2 เดือน คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน คุณจะรู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไป ตอนหนุ่มๆ พลังจะกลับมา ความมั่นใจจะกลับมา และชีวิตคู่ของคุณจะดีขึ้นอย่างที่คาดไม่ถึง ผมอยากจบด้วยข้อความนี้ค่ะ อายุมากไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะจืดชืด ไม่ได้หมายความว่าต้องยอมแพ้กับเวลา ร่างกายของเรามีความสามารถในการฟื้นตัว เราแค่ต้องให้มันมีเครื่องมือที่เหมาะสม ให้มันมีโอกาส กานพลูเป็นของขวัญจากธรรมชาติ เป็นภูมิปัญญาโบราณที่ถูกลืมไป แต่วันนี้ผมนำมันกลับมาเพื่อคุณ ไม่ใช่เพื่อขายอะไร ไม่ใช่เพื่อหลอกลวง แต่เพราะผมเห็นมันได้ผลจริงมานับร้อยคน เริ่มต้นคืนนี้เลยค่ะ เอากานพลู 2 ดอก ใส่ปาก เคี้ยวช้าๆ 5 นาที แล้วกลืน ทำทุกวันก่อนนอน ภายใน 1-2 สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกต่าง ภายใน 1 เดือน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน ผมแพทย์หญิงศุภานัน ชลธาร หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณลุงคุณป้าทุกท่านนะคะ จงเชื่อมั่นในร่างกายของตัวเอง จงให้โอกาสธรรมชาติได้ช่วยเหลือคุณ และจงอย่าลืมว่าคุณสมควรได้รับชีวิตที่แข็งแรง มีพลัง และเต็มไปด้วยความมั่นใจ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีชีวิตคู่ที่อบอุ่น สวัสดีค่ะ